วัสดีครับผมวรพลเกียรติชาติครับผม
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็ประมาณสองอาทิตย์กว่าครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ลูกเจ้าแม่ไทรทองครับผม
อยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์เลยเนาะ
ครับผม
มีใครมาเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมไฟต์นี้
ก็พวกเพื่อนๆพี่ๆแล้วก็เทรนเนอร์ในค่ายครับ
ก็อยู่ในค่ายช่วยๆกัน ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบครับผม
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบแปดหกสิบเก้า
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
หกสิบหกหกสิบเจ็ดครับผม
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ก็ครบเครื่องครับดุดันครับผม
อ่า แล้วอย่างไฟต์นี้เรามาเจอกับเพชรทองหล่อ
ครับผม
เคยเจอกันยัง
ยังเลยครับ
ไฟต์แรกเลย
ครับผม
แล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
ก็ดูในวิดีโออยู่ครับ
อ่าเขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอจำได้ไหม
ฝีมือแข้งซ้ายครับผม
อ่าแล้วอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ไปเรื่อยตามสไตล์ครับผม
ก็ต่อยตามสไตล์เราเนาะล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ช่องเจ็ดสีครับ
ช่องเจ็ดวันนั้นเราเจอกับ
ยอดวิทยาครับผม
เป็นไงบ้าง
มันพายแพ้มาครับ
แพ้คะแนนมา
ครับผม
วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
เวทร้อยสามสี่ครับเวทนี้ครับ
ร้อยสามสี่ก็คือเวทนี้เลยเมื่อกี้สอบหนักแล้วเป็นไงบ้างเกินหรือขาด
ครับผม เกินปอนด์หนึ่งครับผม
เกินอยู่ปอนด์หนึ่งแต่ก็ไม่มีปัญหาเนาะร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับฟิตครับผม
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะสมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
ไฟต์นี้เรียกว่าต้องมาแจ้งเกิดเลยปะ
ต้องเปลี่ยนเกิดแล้ว
เราไม่พบกับชัยชนะนี่มากี่ไฟต์
ก็ก่อนหน้านั้นก็ชนะมาสี่ไฟต์เพิ่งสะดุดไฟต์แรก
อ๋อเพิ่งสะดุดไฟต์เดียวแต่ก็ไม่มีปัญหาเนาะไฟต์นี้เมาคืน
ครับผม ครับผม
อืมไฟต์นี้เราคุมคุมมาประมาณกี่กิโล
วันสี่ห้าโลได้ครับ
สี่ห้าโลได้เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดกี่ไฟต์แล้วประมาณ
วันร้อยกว่าไฟต์ได้แล้ว
เราไฟต์เนาะเราคนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ฝากคน ชาวจังหวัดบุรีรัมย์ช่วยเชียร์และช่วยเป็นกำลังใจวันนี้เราเต็มที่ครับผม
โอเคขอบคุณมากน้องชายครับ